โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยใน EP ที่ 4 นะครับผมสวัสดีกันด้วย ก็สวัสดีกันด้วยสวัสดีรอบที่ 3 รอบที่ 4 <laughs> โอเคอยู่กับผมรีแลกซ์เหมือนเดิม นะ เอามาต่อกันเลย ก็เดี๋ยว ต่อไปนี้เราจะมาแต่งบ้านครับแต่งข้างหน้าบ้านตัวนี้ นะเดี๋ยวผมต้องการกระจกมาเดี๋ยวผมก็ต้อง ไปขุดเอาทรายมา เดี๋ยว เอาเหล็กไปเผาก่อน ขอเหล็กขอนะจ๊ะ ขอนะจ๊ะขอนะจ๊ะ ก็เอาเก็บไว้ เอามาหน่อยนิดนึงเก็บไปเก็บไป เก็บไป ก็เก็บไป เพราะเดี๋ยวเราต้อง ไปเอาทรายนะครับผมเราต้องไปขุดทรายมาเพื่อที่จะทำเป็นกระจก อันนี้ทำไม่ได้เหรอไอ้ที่ขุดอ่ะเนี่ย ทำไม่ได้เหรอ ทำได้สิ เนี่ย โอเค เดี๋ยวกันเราไปเจอกันที่ไหนวะอันนี้ไงใกล้ๆไม่ต้องไปไกลไม่ต้องไปไกลก็ได้เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ แค่นี้ก็พอแล้วมั้งเนี่ย ขอหน่อยนะครับ นี่ขอ เดี๋ยวถ้าเราขุดอย่างนี้มันจะช้า นี่ นี่นี่ต้องอย่างนี้ นี่ฮะ เราต้องการทรายเอาไปเยอะๆเลยเฮ้ยมีไข่ด้วย อันนี้ไม่ใช่ทรายอันนี้เป็นดินเหนียว โอเค ไปเรื่อยเอาให้หมดเอาให้หมดครับ เพราะเราต้องการ อย่างน้อยก็1เซตอะ เก็บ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  โอเคครับ ให้มีหนึ่งลอยน้ำเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันบล็อกมันลอยน้ำมันเหรอ เออว่ะเท่ว่ะ ตรงนี้ด้วย นี่อัปเดตมาไกลมากเลยนะเนี่ย ผมยังไม่รู้เลยนะว่าเฮ้ย เฮ้ย นี่ปลาอะไรอ่ะ ปิรันย่าเหรออันนี้กินเหรอเฮ้ย เขากินหมึกเว้ยใช่ไหม เฮ้ย ลงน้ำมากัดเราไหม เฮ้ยเขากินหมึกเขากินหมึก โอเคเราอย่าไปยุ่งเลยเรื่องของเขา เรามาเอาทรายเราต่อ นี่นะครับนี่นะครับ โอเค64แล้ว นี่วางคืนวางคืนวางคืน ไม่สวยเลยเนี่ยเห็นไหม มีเสียงซอมบี้ตรงนี้ เออใช่น่าจะเป็นถ้ำจริงแหละ แต่เดี๋ยวเราเอาทรายไปเผาก่อนเผาเพื่อที่จะเอามาทำเป็นกระจกเผาเราจะบอกทำไมหลายๆรอบเนี่ย โอเค นี่เฮ้ย นี่นะครับ นี่นะครับ เด็กเก็บไป เดี๋ยวเราแยกของพวกแร่นี้ออกก่อนนะ ไหนอีกอ่ะ นี่ โอเคเดี๋ยวพวกของพวกแร่เรามาเก็บตรงนี้ นี่ โอเคครับ ส่วนพืชผลไม้ เดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บอีกทีนึงอันนี้เราจะเก็บเป็นแค่บล็อกหินนะ นี้ อาหารไข่ ทอง ไปแยกกล่องเอากล่องใส่กล่องนี้ไว้ กันนี้กล่องพวกอาหารดอกไม้อะไรต่างๆ เก็บ มันฝรั่งอ้อยแตงโม โอเคนะครับ เก็บไว้ก่อน กระจกมา7อันละ โอเคโอเค โอเค ครับ เดี๋ยว เราจะครับเป็นกระจกแผ่น อยู่ตรงไหนอะกระจกแผ่นอะ ตรงนี้เหรอ กระจกเป็นแผ่นอยู่ไหนอะเป็นแผ่นเรียบๆอะ ไม่มีเหรอ ก็ทำเองได้ป่ะ นี่ไงเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปตัดไม้เพิ่ม นะ ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ เอาไม้ขาวไหมไม้ขาวแต่งหน้าบ้านเนาะ ใช่แล้ว นี่ โอเคหมด ตัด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  โอเคเดี๋ยวผมขอเวลาตัดไม้สักครู่นะ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้ไม้มา 49 แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมา ทำทางเข้าของ บ้านใต้ดินของเรากันเลย2 3 4เอา4บล็อก 1 2 3 4โอเคแล้วก็ต่อตรงนี้ นี่แล้วก็ลอกเปลือกไม้ออก เฮ้ย นี่แหละครับเวอร์ชันนี้มันดีอย่างนี้นี่เอง นะ ลอกเปลือกไม้ได้ด้วยนะ ตรงนี้เราก็ต้องขุดตรงนี้ออกสิ นี่มันถึงจะได้พอดีไง นี่ก็ต้องเอาเป็น5บล็อก2 3 4 5 1 2เฮ้ย ออก2 3 4 5โอเคครับนี่ นี่ครับ นี่ เราเปิดไม้อีก เฮ้ยเอาเหรอ แน่มาจากไหนอะ แน่มาจากไหนอะ แน่จากไหนอะ แน่จากไหนอะหืม หืม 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 ตายซะ ออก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 โอเค เราเปิดไม้ละ ทีนี้เราก็ต้องมาติดกระจกนะครับ ถอดตัวนี้ออกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมขอติดกระจกก่อนนะ นี่ โอเคครับข้างหลังด้วย แล้วตรงนี้ ก็ต้องปิดนะครับ โอเคครับโอเคครับ เฮ้ย ข้างบนนี้มันต้องเป็นกระจก อันนี้ปิดไม่ได้ปะต้องเป็นกระจกแบบสี่เหลี่ยมเลย อันนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับ ต้องมาเก็บ โอเคครับ ก็เอาปิดเลย นี่ ที่สุดนะครับที่สุดนะครับ ทำประตูไม่ได้ นี่ครับ เราต้องไปเอาหินขาวหินขาวนี่หินขาวที่เราปูพื้นเรามาปูพื้น อยู่ไหนอะหมดแล้วเหรอ เฮ้ย มีแค่ตรงนี้อะโอเคขอนะจ๊ะ โอเคครับไอ้อันนี้ตรงนี้เหลือก้อนหนึ่ง นี่ โอเคครับคุณผู้ชมครับ <laughs> มันเป็นห้องเข้าไปเลย <laughs> โอเค เราไปทำต่อข้างบนนะครับ ตรงนี้ผมจะปูพื้นนะ ปูพื้นเป็นทางเดินแล้วก็ตัวนี้ ต้องเอาออกสินี่ ตรงนี้เป็นรูกระจก รูกระจกนะครับ นี่ เป็นไงล่ะทีเนี้ย ก็ ต้องมีทัสเฮ้ย เฮ้ย นี่ครับ สวยหรูเลย นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โอเค แล้วก็ ขาดไม่ได้ครับก็คือ ประตูของเรานั่นเอง มีไม้ไหม ไม้มาเอาไม้มา แล้วก็ทำประตูนะครับ นี่เฮ้ยได้มา3อันเลยเหรอ สุดยอดเลย โอเค เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ นี่ โอเค เดี๋ยวทำเป็นประตูอัตโนมัติ เฮ้ย เฮ้ย ต้องวางตัวไหนวางจากข้างนอกเหรอ นี่ ก็เอาแผ่นตรงนี้วางตรงนี้มับ สุดยอด นี่ เท่เลยครับ โอเค นี่ และแล้วบ้านของเราก็สวย มีความสวยขึ้นมาแล้วนะครับ มีดอกไม้ริมทาง เราไปเก็บมาเฮ้ย เหมือนเห็นอะไรสักอย่างอะตัวเนี้ย ใช่เปล่า ตาฝาดไปเองป่ะ นี่ดอกไม้ปลูกหน้าบ้านครับ นี่3ต้นตรงนี้พอดี เฮ้ยเหลือดอกหนึ่ง ตรงนี้ โอเคครับสวยแล้ว <laughs> เป็นไง สวยไหมล่ะ ขอเข้าไปชมหน่อย นี่ เราต้องเปลี่ยนตรงนี้ด้วย เหมือนจะมีไม้อันนี้2ต้นนะ นี่ ก็ เฮ้ย นี่ เฮ้ย ก็เดี๋ยวเราไงเราก็ต้อง ปอกเปลือกไม้อยู่แล้วนี่ มันก็ไม่ได้ว่ะทุกคน นี่มันถึงจะได้ นี่ก็เตียงนอนนอนได้ไหมเฮ้ยนอนได้โอเคนอนไปก่อนดึกแล้ว แล้วเราก็ตื่นขึ้นมา เช้าวันนี้ ตรงนี้ โอเคครับไปดูหน้าบ้านกันเราก่อน โอเคเช้าแล้วนะ ก็เช้าแล้วนะ เฮ้ย ไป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 อย่ามาอย่ามาอย่าเข้ามานะ แน่มาทำไมเหรอ เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โถ ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น เจ๊บล็อกตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะครับ เหมือนจะแร่ นี่เราเก็บตรงนี้สิ แร่ ก็ พวกพืชผัก เก็บกันตรงนี้ เฮ้ย ว่าจะหลองทำไมล่ะครับ โอ้ หลอนหมดแล้วเนี่ย นะเดี๋ยวในอนาคตผมว่าจะทำเป็นเตา ไม่ในอนาคตดิตอนนี้เลย เราเปลี่ยนเป็น ไม่เอาไม่เอาไม่เอายังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน ก็ทีนี้ก็เพียงพอแล้วเพราะทรัพยากรเราก็ยังไม่ได้เยอะอะไรไง ปิดตัวนี้ไว้ก่อน โอเค นี่ครับสวยหรือยัง สวยแล้วนะ ตรงนี้ ทำเป็นอะไรดีอ่ะ เฮ้ย ยังนึกไม่ออกเลยครับ เฮ้ย ไม่เอานะไม่เอานะ ให้ขโมยบล็อกที่ไหนข้าไปนะ อย่านะ โอเคเดี๋ยวเรา จัดการพื้นที่ของเราก่อน นะ เพราะผมว่าคิดว่านะ EP ต่อไปนี้ผมว่าจะ ทำฟาร์ม หน่อยแต่ก็ต้องไปลงถ้ำอีกอะถ้ำเพื่อมาทำวงจร ฟาร์มอัตโนมัติ เอ๊ะล้ำป่ะ เดี๋ยว เคลียร์ตรงนี้ออกก่อน เราต้องทำระดับพื้นให้มันเท่ากันก่อน สักครู่นะครับ เอ้ยตรงนี้มีรังผึ้งของเรายังอยู่ เราเอาไว้ดูเล่น มันทำอะไรได้ปะ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลก่อนนะ เผื่อมีอะไรหนุกๆ <laughs> โอ้ยตอนนี้คอก็แห้งแล้ว โอเค เราก็ต้องมาปรับระดับพื้นตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย โอเค นะ โอเคเราก็จัดเตรียมพื้นที่ตรงนี้ไว้แล้ว ตรงนี้ต้องเอาออกด้วยไหมเนี่ย ไม่รู้เลยแต่เอาออกแล้ว <laughs> โอเค สุดยอด เคลียร์พื้นที่แล้วเรียบร้อย นะครับ ตอนนี้บ้านก็ดูเหมือนบ้านแล้ว เฮ้ย ปิดประตู เอ๊ะมันติดแต่มันจะติดตรงนี้นะครับ เราต้องเปลี่ยนเป็นไม้ 3 อันเหลือ3 อันพอดีพอดีเลย แล้วก็ต้อง ปอกเปลือกกันไหม ตัดออกตัดออกเฮ้ย โอเคโอเคโอเค โอเค สุดยอดแล้ว เป็นไงล่ะ โอเคครับสวยแล้วสวยแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาเปลี่ยนกระไดของเรา โอเคนะ โอเคนะครับทุกคน นะ ใน EP นี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับ ก็ สวัสดีครับ
Today.